สามความเชื่อผิดๆนะคะเกี่ยวกับการตั้งนามสกุลมงคลที่หลายคนนะคะยังเข้าใจผิดและเสี่ยงทำให้ชีวิตของคุณนั้นล้มเหลวค่ะ ฟังให้จบนะคะก่อนเปลี่ยนนามสกุลค่ะเพราะความเชื่อผิดๆดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะก็อาจจะคิดว่าเลือกใช้แค่คำมงคลก็พอ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่เลือกใช้คำมงคลในการตั้งนามสกุลนะคะคำมงคลที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นคำว่าพัฒนาเจริญทรัพย์เป็นต้นคำเหล่านี้คือคำมงคล แต่ว่าการตั้งนามสกุลมงคลเนี่ยควรจะพิจารณาตามหลักโหราศาสตร์ในการตั้งชื่อด้วยได้แก่หลักโหราศาสตร์ไทยหลักเลขศาสตร์แล้วก็หลักนวนามศาสตร์ซึ่งจะทำให้นามสกุลที่ใช้เนี่ยเป็นนามสกุลที่มงคลและก็เหมาะสมกับเจ้าของชื่อมากที่สุดค่ะ ข้อที่สองนั้นก็คือไม่ได้เอาชื่อเดิมมาคำนวณหานามสกุลประกอบ จริงๆแล้วเนี่ยการตั้งนามสกุลมงคลเนี่ยเราควรจะเอาชื่อเดิมเนี่ยมาวิเคราะห์ร่วมกับการตั้งนามสกุลใหม่ด้วย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าหลายๆคนนั้นมีการตั้งนามสกุลใหม่แล้วก็มีสมาชิกในครอบครัวเยอะเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องนำชื่อของทุกคนเนี่ยมาวิเคราะห์ในการหานามสกุลที่มงคลแล้วก็เข้ากับทุกคนได้มากที่สุดด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะตั้งนามสกุลเองจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อนี้หลายๆคนนะคะก็พยายามตั้งนามสกุลเองแต่ว่าหารู้ไหมนะคะว่าหลายๆนามสกุลนะคะที่เขานั้นได้มาจากอินเทอร์เน็ตนั้นนะคะมีคนใช้หมดแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะการตั้งนามสกุลนะคะส่วนใหญ่ถ้าเกิดคิดเองนะคะก็มักจะซ้ำกับนามสกุลที่มีอยู่ในทะเบียนราษฎร์อยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดจะไปเปลี่ยนนามสกุลนั้นก็แนะนำว่าเช็คให้ชัวร์ก่อนว่านามสกุลที่ใช้เนี่ยมันไม่ซ้ำกับใคร ก็จะได้ไปเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ไม่เสียเที่ยวที่จะต้องกลับมาใหม่ค่ะ